อุ้ยเด็กมากอ่ะ
กลายเป็นฉันคือดี แต่เราเป็น wanna be อยากจะเป็นเธอ I see เธอ not a girl นั่นที่มองนั้น ไอ จี มันก็ไม่จะรู้ถึงมี หนึ่งในนั้นมีฉันคนหนึ่งจะเข้าใจเธอแต่ฉันจะขอโอกาส ลองสามารถเป็นคนรักของเธอ ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบาย like you how to make you smile เธอไม่พลาดจะเป็น on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า นะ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  นะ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  นะนะนะเธอไม่พลาดจะเป็น on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า เธอนั้นเป็นจริงๆหรอผมว่าในใจของอาจจะได้ยินฉันอยากได้อะไรก็แค่บอกจะได้เป็นนโยบายเราจริงๆคือเรื่องนั้นเป็นที่พิเศษ ที่ฉันรับไปส่งให้นะพร้อมรับฟังและการเป็นหา Every time จะอยู่ข้างเธอทุกเวลาฉันจะขอ ลองสามารถเป็นคนนั้นของเธอพร้อมกัน คอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบาย like you how to make you smile เธอไม่พลาดจะไป on the way Sure นะนะนะ นะนะนะ นะนะนะเธอไม่พลาดจะไป on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉัน ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบาย like you how to make you smile ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะนะ เธอไม่พลาดจะไป on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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 ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
มันหยุดกล้องดิ
อ่า โอ้ โอ้ จบไปแล้วนะครับกับเพลงเทคะแนนนะครับผมเป็นเพลงของผมเองนะครับผมก็ อ่ะครับ Your turn your turn อ่า ครับผมเป็นไงบ้างชอบไหมครับ ขอบคุณครับ
Vừa rồi là bài hát Thê Khanen, một single riêng của Phốt, và các bạn cảm thấy bài hát đó có sôi động không ạ? Các bạn có thích không ạ?
อ่า ในวันนี้เนี่ย มีอีกเพลงหนึ่ง อร่อยมาก ใช่อร่อยของอร่อยอ่ะ
Ai ngon? Ai ngon?
รู้ได้ไงเคยลองชิมเหรอ
Ăn chưa mà biết là ngon.
อ่า ตอนนี้มันน่าน่าเลย โอ้ยผมไม่ได้ ครับผมก็ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงชื่อว่าเพลงง้อ Alright ไหนใครรู้จักบ้างขอยกมือขึ้น หน่อย
Và tiếp theo sẽ là bài hát Alright, tên tiếng Thái là Ngó.
อ่า
Ai biết bài này đâu ạ?
ไม่เชื่อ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 
Không tin.
ไม่เชื่อเลย
Không tin là mấy bạn biết bài này đâu.
เผาเต้งเผาเต้ง
Không tin.
เผาเต้งเผาเต้ง อ่า ถ้าสมมติร้องได้ช่วยร้องตามกันสักนิดนึงก่อนได้ไหม
Nếu như các bạn biết thì các bạn hãy cùng hát với mình bài hát này nhé.
นะ ผมรู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึงเดี๋ยวขอพักก่อน
Bây giờ Phốt cảm thấy đang hơi mệt, Phốt xin ba phút nghỉ ngơi.
อ่าใครร้องดังขอให้มีแฟนหล่อแฟนสวย
Ai mà hát bài này to là sẽ có người yêu đẹp trai xinh gái nha các bạn.
อ่า โอเค
Ok không ạ?
อ่า ถ้าฉันอะไรเพลงอะไร ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม Alright alright ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไป Oh baby งอนฉันก็จะงอ ไป